มาถึงช่วงสนทนาช่วงนี้พลาดไม่ได้นะคะกับกิจกรรมที่จะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็การท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากับกิจกรรมคลองแหไบค์วีค 2022 ครั้งที่ 10 ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่รวบรวมเอาบิ๊กไบค์นะคะจากในพื้นที่ของประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยกิจกรรมจะมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้
อืม
เราจะได้มารวมพูดคุยกับท่านแรกค่ะนายกิตภัทรบินสุอาวะประธานการจัดงานคลองแหไบค์วีค 2022 ค่ะ ท่านที่2ค่ะนางสาวเวทิดาการันสันติสจสงขลาเขตที่ 8อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นผู้แทนในฝากฝั่งของอบจสงขลาค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายค่ะท่านกมลสุทธิวันโนภาสค่ะนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาค่ะ ตอนนี้ทั้ง3ท่านนั่งอยู่ในรายการแล้วต้อนรับเข้าสู่รายการโดยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่บนห้องส่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ท่าล่าง
ครับ อืมใช่ครับ
กับบิ๊กไบค์นะคะ แล้วก็ผู้ขับบิ๊กไบค์ที่จะนำมาโชว์ซึ่งมันพาขึ้นมาบนห้องส่งไม่ได้พี่ดุล
ไม่ได้ครับฟ้ามาไม่ได้
คันนึงก็เต็มเลย
<chuckles> ครับ
นะคะก็
<chuckles>
เลยรออยู่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะให้น้องบ่าวก้าวเนี่ยได้พาไปเล่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะน่าสนใจขนาดไหนแต่ละรถแต่ละรุ่น
อานี่แหละครับอืมนี่ครับ ใช่ครับอืม
แล้วก็ผู้ขับที่พามาเนี่ยจะเป็นมันพือจะได้รู้ถึงความชื่นชอบของแต่ละคนเพราะว่ารถบิ๊กไบค์แต่ละรุ่นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
ถึงในงานคลองแหไบค์วีคเนี่ยเราก็จะได้เห็นรถบิ๊กไบค์แบบหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ที่หลายๆคนชื่นชอบเดี๋ยวจะให้น้องบ่าวกาไปคุยแต่ว่าก่อนอื่นมารู้ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานคลองแหไบค์วีคกันก่อนขออนุญาตเด็กบางเซค่ะการจัดงานในครั้งนี้เรามีที่มาที่ไปพันผือบ้างคะ
ใช่ครับ อืม
ครับ ก็กราบสวัสดีท่าน พิธีกร ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับผมเอง
ค่ะ
ในฐานะประธานจัดงานของ FBV ครั้งที่10นะครับก็ รู้สึกภูมิใจนะครับและก็ขอขอบคุณทางช่อง NBT ที่ให้เกียรติทางคณะกรรมการจัดงานได้มาพบปะพูดคุยและก็เพื่อประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เริ่มต้นเหล็กสมัยที่ผมเองเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองกองแอนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเริ่มในปี 2554 นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยจัดที่ถนนทุ่งใหญ่นะครับก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนและรวมทั้งกลุ่มบิ๊กไบค์
ค่ะ
จากหลายจังหวัด
อืม
และก็จากชาวมาเลสิงคโปร์เนี่ยเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ
ก็ทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเพิ่มพูนมากมายมหาศาลนะครับซึ่งสำหรับในครั้งนี้เองก็เหมือนกันนะครับ เป็นครั้งที่10แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีวัตถุประสงค์ถือว่าหาดใหญ่เนี่ยก็เงียบไปนะครับ
อืม
บางคนก็ไปพูดกันในเรื่องของว่า หาดใหญ่เนี่ยตายไปแล้วเงียบไปแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ผม ตั้งใจไว้ว่า จะต้องมีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะมาเลเซียสิงคโปร์ถึงตอบรับมาไม่ว่าจะเรื่องของห้องพักนะครับ
ค่ะ
และก็ในส่วนของ ต่างจังหวัดด้วยกันเนี่ยในปักพวกที่เป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ยตัวประเทศ
อืม
มาในครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะไล่พันคัน นะครับซึ่งอยากให้พี่น้องในหาดใหญ่พี่น้องในจังหวัดสงขลาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทางเจ้าภาพเนี่ยต้อนรับอย่างเดียว
อืม
นะครับอยากให้พี่น้องในหาดใหญ่ไม่ว่าจะตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย รวมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพื่อจะเกิดความประทับใจของนักท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับและก็คิดว่าผมสร้างเรื่องรายได้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
น่าจะมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
อืม
อืม
นะครับ
ก็จะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ทางจังหวัดรวมไปถึงภาคใต้เลยนั่นนะจะได้ลบมามีสีสันแล้วก็กระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลย
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ไปทางฝักฟังของสจ บิมบางค่ะ
ค่ะ
อบจกับการรวมสนับสนุนการจัด กิจกรรมในครั้งนี้เป็นมันผือบางคะ
ค่ะ การ ทางอบจเองครั้งนี้ก็ได้มี ภายใต้นโยบายของนายกเองก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในหลายๆพื้นที่ของจังหวัดสงขลา
ค่ะ
ครั้งนี้เองก็มาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่
อืม
ตำบลคลองแห
ค่ะ
ครับ
ทางอบจก็ได้สนับสนุนงบประมาณจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว ในโครงการของคลองแหไบค์วีค
ค่ะ
เพราะว่าในพื้นที่คลองแหเองก็มี
อืม
แหล่งท่องเที่ยวตลาดน้ำที่กำลังจะเปิดในอีกไม่กี่วัน
มีลาดน้ำ ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็คิดว่างบประมาณในครั้งนี้ก็ถือว่า น่าจะเป็นการส่งเสริมรายได้
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี อีกโครงการหนึ่ง ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตลาดน้ำคลองแฮเนี่ยก็กำลังจะ
ครับ อืม ใช่
grand opening อีกไม่กี่วันนี้แล้วก็ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยเพราะว่าหลังจาก
อืม
สถานการณ์โควิด-19 ที่ผ่านมาต้องบอกว่ากิจกรรมต่างๆก็ทางไบวิกก็ไม่ได้จัดทางตลาดน้ำก็ไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นก็จะถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวให้รับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ดุล
อืม ใช่ครับทีนี้นี่มาถึงทางด้านผู้แทนของสมาคมการท่องเที่ยวบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคลองแหไบวิกของเรานะครับกับการกระตุ้นการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจในพื้นที่ตอนนี้เป็นมันผือบ้างครับ
ค่ะ
ครับก็ สวัสดีกับท่านผู้จัดรายการนะครับและ
ครับ
ท่านผู้ฟังจาก ทั่วจังหวัดสงขลานะครับ ผม ในฐานะนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว ผมได้สนับสนุนคุณกิตภาสหรือบางเสเนี่ย ให้ ร่วมจัด
ค่ะ
งานนี้นะครับโดยขอไปของงบประมาณจากอบจ.มาบางส่วน
ค่ะ อืม
และก็มี ทีมงานของ บางเนี่ย
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุนทำให้งานนี้เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับและทำให้ นักท่องเที่ยวซึ่งมาจาก ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์รวมทั้งอินโดนีเซีย
ค่ะ
ก็ได้นำรถเข้ามา ร่วมแข่งขันในครั้งนี้
อืม
และต้องขอบคุณทาง รัฐบาลและทาง จังหวัดสงขลาที่ได้ยกเลิก ไทยพัฒน์นะครับ
ค่ะ
ทำให้ ทาง ชาวต่างชาติเนี่ยได้เข้ามา
ใช่
ครับ
ลดเงื่อนไขในการที่จะเข้าประเทศ
ก็คือการเดินทางอำนวย
อืม
นะครับในการเดินทางเข้ามา
ความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับ
ทีนี้
ค่ะ
จากวันที่1กรกฎาคมที่ว่าเราได้เปิดประเทศ
ค่ะ
ทางสมาคม ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาก็ได้ ร่วมกับ นายกสมาคมโรงแรม
ค่ะ
ที่ด่านนอกนะครับ
อืม
ดร.อ๋องคุณสุทธิพงศ์
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปต้อนรับทำป้ายทำอะไรทำมอบ พวงมาลัยมะลิสดอะไรต่างๆ
อืมๆ
แล้วก็ของชำร่วยไปมอบให้ชาวมาเลเซียในวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น
ค่ะ
วันนั้นมีชาวมาเลเซียเข้ามาในประเทศเรา นับหมื่นคนนะครับแต่วันตอนืเช้า6
อ ม
โมงเช้านั้นเท่าที่ผมสังเกต ที่หลั่งไหลเข้ามาก็ไม่น้อยกว่า 5,000 คน
ก็ถือว่ามีนักท่อง
อืม
ครับผมเข้ามาเยอะครับ
เที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นก็จะเป็น
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้มีกลุ่มบิ๊กไบค์จากต่างประเทศเข้ามาด้วยเดี๋ยวจะได้มาคุยเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้น้องบ่าวก้าว
เข้ามาด้วยครับ ใช่ ครับ
พาไปแล่ผู้ที่ชอบบิ๊กไบค์หรือว่ารถคันใหญ่ๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความชอบเนี่ยแต่ละคนก็จะต่างสไตล์ต่างแบบกันก็จะได้ไปรู้ด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยชอบแบบไหนของสะสมพันธุ์พืชแล้วก็การไปร่วมกิจกรรมเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนรวมกันพันธุ์พืชมั่งตอนนี้น้องบ่าวก้าวพร้อมอยู่ที่ทาลางของห้องส่ง
อืม ครับ
NBT songkhla เป็นที่เรียบร้อยเชิญน้องบ่าวก้าวพาไปได้บรรยากาศที่ตะค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณพี่เศร้าสมโอแล้วก็บังดุนนะครับช่วงนี้มาพบเป่าก้าวและก่อนอื่นก็ต้องขอทักทายพี่น้องที่รับชมทางบ้านแล้วก็ที่ทาง Facebook ด้วยนะครับช่วงนี้ครับมาพบกับบ่าวก้าวแน่นอนว่าเป็นเรื่องของกินแต่วันนี้เสียใจสักนิดครับไม่ใช่ครับเป็นรถเครื่องไว้กินยางรอรถก็ไม่ได้นะครับวันนี้ในๆนะครับบรรยากาศก็คือรอยกรถบิ๊กไบค์รถไซส์ใหญ่ๆมาถึงทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของรถแต่ละคันว่าเขาทำอาชีพอะไรกันบ้างเรามีความชื่นชอบในรถประเภทนี้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านแรกนะครับพี่แดงครับสวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับมาต่อ
ครับ อ่ะเดี๋ยวอยากให้พี่แดงแนะนำครับเราเป็นร่วมกลุ่มกันได้ยังไงแล้วก็รถแต่ละคันที่มาในวันนี้ครับเป็นรถยี่ห้ออะไรประเภทอะไรมั่งครับ
คือการร่วมกลุ่มครับมันก็ไม่ใช่ว่ามีอะไรมากเพียงแต่ว่า มันชอบมันเหมือนกันคือพอเราวางงานพอต่างคนก็ต่างทำงานเป็นของตัวเองกันเหมือนพี่กับเปิดร้านซ่อมบิ๊กไบค์
ครับ
เหมือนน้องเขาก็เปิดร้านน้องเตี๋ยวก็เปิดร้านซ่อมบิ๊กไบค์ถึงน้องเขารับเหมาก่อสร้าง ถึงอีกคนหนึ่ง ถึงน้องนุ่มก็เปิดอู
เปิดอู่ซ่อมรถเหมือนกัน
ครับ เปิดอูซ่อมรถก็ถึง เราค้นกันไปกับรถยนต์บางทีกับ มันก็อีก feel หนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเราไปมอเตอร์ไซค์เรา รู้สึกมันได้ปลดปล่อยอะไรได้ขี่เที่ยวไปใจเวลาเราว่างงาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะแต่งไปแข่งไปเที่ยวขี่กันบนถนนมันไม่ใช่
ครับ
เพราะรถพวกนี้ก่อนที่เราจะขี่ต้องศึกษามันให้ดี ไม่ใช่ว่ามีตังค์เลยซื้อรถใครก็ซื้อขี่ได้
ความปลอดภัย
ครับ
ต้องมา
แต่เราต้องดูความปลอดภัยด้วย
ครับ
เดี๋ยวมาขี่เล่นในเมืองมันไม่ใช่แต่ว่าน้องเห็นนี่ ในกลุ่มนี้จะไม่มีนะขี่เล่นในเมืองกลางคืนแต่ปุ๊บไม่มี
ครับ
แต่ถ้าไปเลย ถ้าวีซ่าที่บ้านออกก็ไปได้
ไปได้
ครับ
ยังมีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือพีพีเนี่ยเขาจะรวมกลุ่มกันไปไล่พื้นที่นะครับยังพีทันแรกก็ไปจนถึงนู่นเลยเวียดนามเลยไปครับพีก็ไปมากัน
กลับไปเวียดนามครับ
8,000 โลเลยมันมา ไกล
ครับครับ
ไกลที่สุดที่เคยไปไหม
ครับน้องนุ่มก็ไปครั้งหนึ่งถึงพี่ไปรอบก่อนพี่เข้าไปสปาเข้าไปเลยเข้าไปเวียดนาม เข้าไปลาว
ครับ
ก็ไปกันแบบนี้ มีอะไรก็ค่อยดูแลกันถึงเราจะได้เห็นความสามัคคีด้วย
ครับ ทีนี้ครับอยากให้พี่แดงช่วยแนะนำรถแต่ละคันครับรู้สึกว่ามันมีผู้ชมหลายคนสนใจแล้วว่าคันไหนแพงว่าเผื่อนในลองพามาเดินไล่ที่แล้วคันนี้เหรอได้
มันถ้าว่าสภาพ มันถ้าว่าไม่ตอนนี้ก็ของน้องนุ่ม
ต้องปีนุ่มกันนุ่ม
ครับ กันนั้น
ราคาประมาณ
ประมาณก็ล้านกว่าล้านสอง
ครับ ถัดมา
ของน้องเขาก็ เกือบล้านไปเหมือนกัน
อันนี้เป็นรถอะไรครับ
อันนี้เป็นฮาร์เลย์
อะไร
สปอร์เตอร์48
ครับ
ก็เกือบล้าน
ครับคันนี้ครับ
นี่ครับนี่เหมือนกันก็รุ่นเดียว แต่อันนี้ superbike มานี่ตัวนี้ ก็ถ้าว่าไม่มันก็เกือบไปนะ เกือบล้าน
ครับ
แต่พอนี้ตอนนี้ไม่ก็ล้านวะ
กิจกรรมที่ผ่านมาที่เราไปกันมาไล่ทีแบบเกาะทีมเกาะกลุ่มแน่นอนว่าพีพีก็จะมีเครือข่ายทั่วประเทศแล้วก็มีเครือข่ายในต่างประเทศด้วยเราไปทำอะไรกันบ้างครับ
ก็มีพบปะสังสรรค์นั่งคุยใครใช้รถรุ่นไหน มานั่งคุยกันอาจจะว่ารุ่นนี้คนนี้ใช่เราไม่เคยใช้ พอเราซื้อมาใช้มีปัญหาน้องก็จะมาถึงบอกพี่ รุ่นนี้นะปัญหาแบบนี้
การกุศล มีเรื่องของการ
แล้วก็มีการกุศลไปบริจาคของให้โรงเรียน
ครับ
บางทีก็รวบรวม ทรัพย์สิน แล้วก็ไปซื้อของทาสีโรงเรียน ทำไป เกี่ยวการกุศลไปวัดไปเลยแล้วแต่ครับ
ขอบคุณพี่แดงนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยอีกสักนิดนึงให้พี่นุ่มได้ทิ้งท้ายเนาะนะครับวันนี้เรามีเวลาจำกัดอยากให้พี่นุ่มได้พูดถึงว่า ความสำคัญของการใช้รถใหญ่ๆอย่างที่พี่นุ่มขับเนี่ยครับควรนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก
อันดับแรกนะครับ ขับขี่รถบิ๊กไบค์รถใหญ่พวกนี้อันดับแรกเลยต้องนึกถึงความปลอดภัยมาก่อนเลยครับอันดับแรก ชุดที่เราใส่อุปกรณ์หมวกกันน็อกขาดไม่ได้ถุงมือรองเท้ามันต้องเหมาะกับการเดินทางไกลนะครับแล้วก็การใช้รถ ให้มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางร่วมถนน ครับนั่นหลักสำคัญเลยของการขี่รถแล้วเวลาเราไปกันเป็นกลุ่มไปกันเป็นทีมอย่างเงี้ยคือเราต้องดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็จัดระเบียบจัดระบบเวลาขี่นะครับมันต้องมีการวางแผนก่อนเดินทาง ครับต้องแผนไว้ครับ
แน่นอนว่างานคลองแหไบค์วีคปีนี้นะครับหลังจากที่เราไม่ได้จัดกันมาเพราะว่าติดเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับปีนี้อยากให้ ช่วยเชิญชวนสักนิดนึงครับว่าเราจะมีรถอะไรมาโชว์ประมาณกี่คันมีจากกี่ประเทศบ้างครับ
งานคลองแหบิ๊กไบค์ปีนี้นะของหาดใหญ่ Bike Week เนี่ย ก็จะมีมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็มีเพื่อนๆชาวบิ๊กไบค์เนี่ยจากทั่วประเทศ ก็จะลงมารวมกลุ่มกันอะไรกันเงี้ยนะครับก็เชิญชวนให้มากันเยอะๆมานั่งสนุกพบปะสังสรรค์กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางด้านรถสองล้อไอคนที่มีใจรักสองล้อด้วยกันนะครับแล้วก็อาจจะเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเอาไปบริจาคการกุศลด้วยอะไรด้วยครับเชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับให้มากันครับ
ส่วนหนึ่งก็ทำเพื่อการกุศลด้วยนะครับใครอยากเห็นรถประเพณีใครที่ชื่นชอบวันงานก็จะมีหลากหลายแบบมาโชว์นะครับเดี๋ยวช่วงนี้กลับไปที่พีส้มโอแล้วก็บังดุนนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเชิญเลยครับ
ครับ
ขอบคุณน้องบาวก้าวแล้วก็ขอบคุณพีพีบิ๊กไบค์ที่ท่าอยู่ท่าลางด้วยนะคะนี่ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยชื่นชอบไม่เหมือนกันแล้วก็ที่เห็นได้อย่างหนึงคือแต่ละคนเนี่ยมาจากต่างอาชีพ
ใช่ครับ อืม
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่สามารถมารวมกันได้นั่นก็คือกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือคลองแหไบค์วีค2022แน่นอนค่ะพี่กมลคะพอกิจกรรมพนี้จัดขึ้น ธุรกิจหรือว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในภาพรวมของการท่องเที่ยวในพื้นที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ครับ พอเรามาจัดงาน บิ๊กไบค์นี้ขึ้นมา ก็ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามารวมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ค่ะ
ทำให้โรงแรมนะครับและร้านค้าต่างๆและผู้ค้าที่อยู่ใน เขตเทศบาลนครหาดใหญ่รวมทั้งที่คลองแหด้วยและพอดีคลองแหกำลังจะเปิดตลาดน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ท่านก็จะเข้ามาท่องเที่ยวได้นะครับทำให้การเงินใน
อืม
อำเภอหาดใหญ่คลองแหและจังหวัดสงขลามีเงินสะพัดเพิ่มขึ้นอย่างมากมายครับ
นี่แน่นอนค่ะ
อืมครับใช่ครับทีนี้มาทางด้านสจบิมบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าการจัดของแวไบวิกครั้งนี้ครับส่งผลดีต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่พันผือบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะก็ ในคลองแหเองพี่น้องก็ได้มีส่งเสริมด้านค้าขาย
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าคนในพื้นที่ในชุมชนก็ได้ออกมาตั้งบูธตลอดสายถนนทุ่งใหญ่ได้ขายของได้มีค้าขาย
ครับ
อืม
พี่น้องตลาดน้ำคลองแหเองเพราะว่ามีหลังจากเสร็จกิจกรรมเปิดตลาดน้ำ
ค่ะ
ครับ
คนพี่น้องที่รักรถกลุ่มไบวิ่งนี้ก็ได้ไปเที่ยวได้ไปชม
อืม อ
อืม
ได้
ืม
ครับผม
ขายของ ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะแน่นอนคือก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็คือผู้ประกอบการแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่แล้วที่นี่ในงานล่ะคะบางเซ่คะจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเพื่อจะให้ประชาชนได้ไปร่วมสนุกกันบ้างคะ
อืมครับ ใช่ครับอืม อืม
ครับสำหรับในงานเนี่ยก็มีการเปิดบูธร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของการขายเสื้อผ้านะครับและก็เปิดบูธดอทนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
และก็ เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังมากมายนะครับ
ค่ะ
ครับ
สนุกเนี่ยครับปีนี้คือว่าครั้งที่10เนี่ยพยายามจัดให้เต็มและก็จัดให้ พี่น้องเกิดความรู้สึกประทับใจนะครับ
ค่ะแอบบอกสักนิดได้ไหมคะว่ากลุ่มบิ๊กไบค์ที่จะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะมีสักประมาณกี่คนกี่คันกี่ประเทศคะ
ครับที่แน่ๆแล้วก็มาเลเซียนะครับมาเลเซียเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศก็ปิดไป
ค่ะ อืม
อืม
นะช่วงมาตรการของโควิดเนี่ยการเที่ยวนี้คืออันไว้แล้วคืออยากมาเที่ยวมากครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ตอนนี้เหมือนทางปีกมลก็บอกแล้วว่าในโรงแรมหรือรีสอร์ทต่างๆนี่ครับ ก็เต็มไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นนักท่องเที่ยวนี่ก็ผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นนับหมื่นคนนะครับใน
อืม
อ
2 วันนี้เนี่ย
อื
ื
ก็
ม
ม
ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมว่านับหลายสิบล้านนะครับที่จะ
ค่ะ
ให้กับทางในจังหวัดสงขลาเนี่ยครับ
อืมก่อนที่ได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกิจกรรมกันยังผู้ที่ให้การสนับสนุนที่ทำให้เกิดการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมานอกเหนือจากทางอบจหรือว่าทางสมาคมท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มชมรมแล้วเนี่ยยังมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพิ่มเติมบ้างคะ
อืม
ครับก็ต้องขอขอบคุณนอกจากบริษัทและก็สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเหมือนทางสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับโดยประสานงานผ่าน
ค่ะ อืม
คุณชัดชัยชูแก้วนะครับทนายหมูเนี่ยก็ได้
ค่ะ
ไปถึงงบประมาณมาจากสำนักงานใหญ่นะครับก็คิดว่า ตรงนี้แหละน่าจะนำมาในเรื่องของการ ผสมผสานในการจัดกิจกรรมเนี่ยให้มีความหลากหลายนะครับและก็ขอบคุณทางท่านนายกอบจ.ท่านไปจีนหมักสุวรรณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จึงทุกอบจ.นี่ทุกปีนะครับนับนุ่นมาเนี่ยและกับพี่กำมลเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่ชายเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีก็คอย
อืม
ชี้แนะชี้นำในเรื่องของการเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เนี่ยครับ
ค่ะสุดท้ายจะได้เชิญชวนค่ะเพราะเห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีรถบิ๊กไบค์ก็ได้ก็สามารถมารวมกิจกรรมได้หรือว่าคนที่มีบิ๊กไบค์ก็สามารถนำมาโชว์หรือว่ามารวมในกิจกรรมได้จะได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมกันค่ะ
อืม
ครับในการจัดกิจกรรมเนี่ยก็เหมือนที่ทางน้องสมโอพูดเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้ว่าจำเป็นต้องเป็นต้องมีบิ๊กไบค์แล้วมาทีนี้ถ้าไม่มีมาได้ไหมมาได้ครับ
อืม ค่ะ
น้องสมโอก็ บางบอกเลยแล้วเก๊ตุ๊กไปก็ได้นะครับข้าวปนี้นะครับ
เที่เราตุ๊กๆไปหนังหน้างาน
ผมยินดีต้อนรับตรงนั้น
ค่ะ
นะครับพอนก็เหมือนที่คุยตอนต้นรายการเนี่ย เราทำยังไงเดี๋ยวว่าเราจัดกิจกรรมมาครั้งหนึ่งเนี่ย1 ปีมี1 ครั้งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความประทับใจเราเข้ามาอีกนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่า ในคลองแหเองเนี่ยไม่ใช่มีแค่ หาดไบวิกแล้ว
ค่ะ
จริงๆเลยมีตลาดน้ำคลองแห
อืม
มีมัสยิดกลางนะครับที่
อืม
ครับ
อืม
สวยงาม แล้วก็ในโซนของอำเภอนี้ก็นำตกตัวนาช้างนะครับไปสงขลาก็เล่มไซมิดานะครับเพราะว่าท่านมาในครั้งนี้เนี่ยไปได้ตัวตำแหน่งวัด
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นก็อยากเชิญชวนนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
มาห้านดีๆปีละหนึ่งครั้งแล้วก็ทางเราจัดเนี่ยหอประมาณส่วนที่เหลือนะครับเราจะมอบให้กับสังคมด้วย
ค่ะ ใช
ไม่ว่า
่
อืม
จะเป็นเรื่องของทุนการศึกษาเด็กเรื่องของผู้ด้อยโอกาส
อืม อืม
ครับ
ทำทุกอย่างชีพได้เนี่ยแล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
เครื่องดนตรี บางโรงเรียนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนบรรทัดไส้และ
ค่ะ
ในเรื่องของน้องๆที่มีความตั้งใจแต่ขาดแคลนในเรื่องของดนตรีเนี่ยกระทั่งชมรมเนี่ยก็ได้ไปมอบเครื่องดนตรีให้เพื่อที่จะสร้างเพราะถือว่าเป็นอนาคตของคนคนหนึ่งนะครับที่จะต่อไปอาจจะไปเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงก็ได้นะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
อืม
เพราะนั้น
อืม
อยากจะให้พี่น้องมากันเยอะๆนะครับและเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
เหมือนกันขายของก็เหมือนกันแหละก็เราขายในราคาที่ว่าอยู่ที่ทำ
อืม ค่ะ
เนี่ยคิดว่าผมมาเลขข้าวมาแล้วเนี่ย ต้องไปบวก2 3
ก็คือราคาค่ายข่าวกันเลยทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติราคาก็เป็นธรรมแล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากจะได้สนุกกับกิจกรรมแล้วเนี่ยก็ยังเป็นถือว่าทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยในการมอบทุนการศึกษามอบทุนยังชีพเพื่อจะช่วยเหลือทางเด็กด้อยโอกาสแล้วก็ครอบครัวยากจนในพื้นที่ด้วยสุดท้ายบางเซได้ย้ำวันเวลาแล้วก็สถานที่กับการจัดงานค่ะ
ครับ ครับก็วันศุกร์นี้นะครับวันที่29นะครับ30นะครับเวลาประมาณ
ค่ะ
14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
อืม
แต่ถ้าว่า พี่น้องไม่ว่างช่วงนั้นก็ในช่วงเย็นๆนะครับช่วงประมาณเด็ดรุ่มตกพอดี
อืม อา
เสียงดนตรีเสียงบรรเลงของศิลปินจะเริ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
นี่เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคลองแหไบค์วีค2022 ไม่ได้เพิ่งจัดนะคะจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่10แล้วแล้วก็เป็นการล็อกมาหลังจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองค่ะ
ครับ
ให้สตบิมได้แล้วในภาพรวมสักนิดหนึ่งนอกเหนือจากกิจกรรมคลองแหไบค์วีครวมถึงกิจกรรมต่างๆอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อภาพรวมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาพันผือบางคะ
ค่ะก็ในภาพรวมของจังหวัดสงขลาเอง ก็ คือการอันดับหนึ่งคือรายได้
ค่ะ
ครับ
จังหวัดสงขลาเราจะได้มีมูลค่าที่ว่าคนนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
สร้างอาชีพ
ค่ะ
ให้กับคนในชุมชนในคนในจังหวัด
อืม
ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ของตำบลคลองแหเองแต่ทางพื้นที่หาดใหญ่เองทางจังหวัดสงขลาเอง
ค่ะ
เพราะว่าการมาในทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็ไม่ใช่มาแค่งานท่องเที่ยวไบวิกอย่างเดียวเขาก็ต้องเดินทางในแหลมสมิลาในเหมือนที่บางเซว่า
ถูก ค่ะ
ครับ
ทุกที่ทุกพื้นที่ก็คือ
อืม
อืม
มีรายได้เข้ามาสู่ชุมชน
อืม
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่มีการชอบรถ
ค่ะ
ให้ไปรวมในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืมครับ
เม็ดเวลาพอดีเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทั้งหมดทั้งเพจนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปรวมชมแล้วก็ไปรวมกิจกรรมนะคะกับงานคลองแหไบวีค 2022 ครั้งที่10ค่ะซึ่งก็จะจัดขึ้นแต่วันที่29ถึงวันที่30กรกฎาคมนี้นะคะที่บริเวณสนามกลางบิ๊กซีหรือว่าบริเวณแยกโรงปูนตรงนั้นนะคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปหรือว่าบ่าย 2นั่นเองค่ะก็จะได้ไปชม ดนตรีแล้วก็ไปชมรถแล้วก็จะได้ไปเรียกว่ากระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็สถิติไทยบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยรับมามีซีซั่นแล้วก็คึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านรวมถึงพีพีบิ๊กไบค์ทาลางด้วยนะคะที่มารวมประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆกับเราในช่วงของพิทักษ์ขับเขาวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เวลาแมทแล้วนะคะส้มโอบังดุลพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมพีพีบิ๊กไบค์แล้วก็ทีมงาน NBT สงขลาต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ